สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้พบกับ Bazzy channel อีกแล้วครับผม วันนี้เราอยู่กันในชุด เอ่อแหมมึงเป็นไรครับเนี่ยทำไมมึงยืนตรงๆไม่ได้นะครับ ต้องยืนไขว้ขาข้างหนึ่ง <laughs> เราเล่นนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กันในชุดซวนซี The Black Emperor ภาษาอังกฤษอ่านว่าสวนสูอ่าภาษาจีนอ่านว่าจวนซีอ่ะอ่านยากไหมอ่านภาษาไทยแล้วกันนะฮะ <laughs> ส่วนสีเนี่ยผม อันนี้ก็เป็นชุดนะครับผมชุดจักรพรรดิดำนะครับ ก็ ก็ชุดนี้นะครับจักรพรรดิดำเป็นหลานจักรพรรดิเหลือง เออ แล้วก็ชุดผมผมบางอีกแล้ว Entertainer Graph ครับผมเออ ชุดนี้นะครับความพิเศษคือเสี้ยววินาทีสามารถใช้เวทฟรีได้นั่นเองครับผมอ่าเป็นชุดสายธาตุน้ำนะครับผมคุณผู้ชมก็จะเห็น Ice Attack Power อยู่ตามชุดต่างๆ แล้วก็ผมบิวกับธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินนะครับผม วันนี้จะอธิบายหมดเลยนะครับว่าการใส่ชุดเป็นยังไงนะครับผมอาวุธต่างๆนะครับ buff ต่างๆ แล้วก็สัตว์ในตำนานนั่นเองนะครับผมความพิเศษมีหลายอย่างมากเลยมาพร้อมกันแล้วนะครับ ชิ้นแรกนะครับผมถ้าใส่เราใส่หนึ่งชิ้นนะครับผมเวลาเรากด O นะครับผมค่าเวลาเรา deflect เนี่ยค่าสปิริตเราจะใช้น้อยลงนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ถ้าเราใส่สองชิ้นนะครับ เราจะไล่เวทในเกี่ยวกับพวกเวทน้ำนะครับลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สามชิ้นจะทำ Fatal Strike ได้แรงขึ้นครับถ้า Grapple แรงขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ถ้าใส่สี่ชิ้นนะครับผม Spirit Attack Spirit Damage คืออะไรนะครับ คือการกดสามเหลี่ยมโจมตีศัตรูหรือการกดสี่เหลี่ยมแล้วกดด้วยสามเหลี่ยมโจมตีศัตรูเป็นสีส้มๆนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีเข้าคีศัตรูนะครับผมเหมือนภาษานิโอนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมใส่ครบนะครับผม คุณผู้ชมจะได้ในส่วนของ Subtlety of Water Phase อ่า ความพิเศษนะครับของ Subtlety of Water Phase คือถ้าคุณผู้ชมอัพน้ำถึง เจ็ดสิบ หรือเกินกว่านั้น เวลาทำ Fatal Strike จะได้ Subtlety of Water Phase มา มันคือ เวลาปกติเราจะใช้ในส่วนของ ค่า Spirit ในการไล่เวท แต่ถ้ามี Subtlety of Water Phase เสี้ยววินาทีจะไม่ใช้ในส่วนของ ค่า Spirit ในการไล่เวทเลย เท่ากับว่าคุณผู้ชมสามารถไล่เวทฟรีได้เสี้ยววินาที หมายความว่าศัตรูจะโดนเวทของเรา สาม สี่ ห้า ครั้งภายในครั้งหนึ่งแล้วทำให้ตายไวมากๆนะครับผมนี่ก็คือ เป็นความโหดของชุดธาตุน้ำชุดนี้ของชุดส่วนสีนั่นเองนี่ครับผมชุดนี้เป็นชุดสายเวทนะครับ เดี๋ยวจะมาประยุกต์ใช้กับเป็นชุดสายโจมตีได้ด้วย จะได้มีความสนุกสนานกันนะครับผม โดยที่อาวุธวันนี้นะครับที่ผมจะใช้สู้กับชุดส่วนสีก็คือง้าวกวนอู หอกจูล่งนะครับผมแล้วก็เป็นง้าวคู่หรือขวานคู่ที่อยู่ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับผมอ่าวันนี้ผมมีบอสทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวมาให้คุณผู้ชมลองดูกันนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวจะมาอธิบายต่อนะครับว่า ควรจะใส่อะไรเพิ่มบ้างนะครับ ผมก็ embedment พวก debuff ต่างๆนะครับ เวลาทำ Feather Strike นะครับ แล้วก็ Ice Attack Power นะครับผม Flame Attack Power มาเพื่อให้ศัตรูได้รับ damage น้ำ damage ไฟนะครับผมได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่า Heaviness ก็คือศัตรูจะติดธาตุธาตุดินนะครับง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าชุดนี้มันบางใช่ไหมอ่าชุดที่ผมให้ดูเนี่ยมันก็เลยต้องมีตัวช่วยกันนิดหนึ่งครับผม พอมันบางเสร็จนะครับ ผมเลยต้องหาตัวช่วยมานะครับผมสำหรับชุดนี้ เพราะว่ามันเป็นชุดสายไล่สายไล่เวทเนาะมันก็อาจจะไม่เหมาะในการที่จะเราจะไปโจมตีต่างๆ คุณผู้ชมสามารถเลือกอาวุธอย่างอื่นได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นถุงมือที่ฟาร์มมา ซึ่งผมมาจะอธิบายต่อก็คือ อย่างที่คุณผู้ชมนั้น embedment Ice Attack Power Flame Attack Power ไว้ในทุกส่วนของเครื่องแต่งกายของเรานะครับผมรวมถึงถ้าเลือกได้ก็ไปใส่ในส่วนของเครื่องรางด้วยนะครับผม accessory นะครับผมอ่ะแต่ความพิเศษนะครับก็คือชุดซวนซีเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวช่วยอย่างหนึ่งครับก็คืออันที่สองครับ เอช พี Restoration from Wizard Wizardry Spell Damage ก็คือ A ลบก็คือเวลาเวลาคุณผู้ชมนะครับไล่เวท ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ชมพลังชีวิตไม่เต็ม มันจะสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้นะฮะด้วยช่วงขณะที่ทำให้แบบทำให้คำว่าสมมติว่าคุณผู้ชมไล่เวทปุ๊บพลังชีวิตก็จะเด้ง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 ขึ้นมาเท่ากับว่าคุณผู้ชมนั้นมีการเติมเลือดฟรีนั่นเองนะครับ จากการที่เราใช้ท่าเวลาเราใช้เวทนั่นเองนะครับผมอ่ะผมมีสองอันนะมันก็เป็น A อ่าเท่ากับว่า ถ้าชุดบางก็ใช้เวทไป จะทำให้เราใช้เวทฟรีได้แล้วก็พลังชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอ่าโดยที่เราไม่ต้องกินเอ่อในส่วนของน้ำอมฤตไอ้ Crouching Dragon นะครับผม Dragon Pot นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับสัตว์ในตำนานผมใช้เป็นอ่านว่าเต็งชีใช่ไหมแต่ภาษาจีนอ่านว่าเถิงเชอนะครับ ซึ่งเถิงเชอนะครับ มันจะมีที่ผมใช้เถิงเชอนี่คือค่าปีศาจเราจะรุนแรงขึ้นเวลาเราไล่นะครับ แล้วก็จะเกิด power drop เป็น debuff ให้กับศัตรูหมายความว่าทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับ มีการที่จะโจมตีเราเนี่ย พลังน้อยลงนะครับผม แล้วก็จะกระตุ้นอะไรต่างๆเนี่ย พวกธาตุต่างๆ หรือเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ กับศัตรูเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือศัตรูจะติดธาตุง่ายมากนะครับผม แล้วก็เวลาใช้ธาตุสปิริตโจมตีพวกธาตุสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้จะรุนแรงขึ้น ถ้าค่า Moral Rank สูงๆ ก็จะบวกไปอีก สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นี่ก็คือความสามารถของเถิงเชอนั่นเอง เถิงเชอเป็นสัตว์ในตำนานของเอี้ยนสีนะครับ หรือ Lady Sen ภาษาอังกฤษเนาะ ก็คือ Lady เอี้ยนนะครับผม เอี้ยนสีนะครับ ซึ่งเถิงเชอเนี่ยเป็นสายแบบ มันจะเป็นเวลาเราไล่เวฟหรือไล่เรียกมันออกมานะครับ มันจะทำให้ศัตรูติดค่า debuff เพิ่มอีกนะครับผม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันในชุดหลิงเป่านะครับ ผมกำลังทำอยู่นะครับผม มาเรามาดูกันในส่วนของวันนี้ buff wizard กันบ้างนะครับ ที่ใช้หลักๆวันนี้เลยนะครับ คือ Ominous Shield นี่แหละ Ominous Shield เนี่ยเป็นตัวดีมากเลยคือ damage แรง สอง ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีนะครับ Force Lance เนี่ยก็ใช้นะครับวันนี้ส่วน Over Power Burst กับ Amplify Damage เนี่ยก็ใช้นะ แต่ว่าอาจจะมีสลับบางอันลดลงนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของธาตุอื่นๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของ Flame Weapon ใช้แค่บางอันนะครับผมอ่าใช้บางอันนะ Flame Weapon เนี่ย แล้วก็จะมีในส่วนของ Fire Blast เนี่ยใช้เลยแหละ ใช้เลยนะฮะ แล้วก็มี Engulfing Inferno เนี่ยโคตรโหดนะฮะสำหรับบางตัวที่แพ้ธาตุไฟนะครับ ส่วนธาตุดินที่ใช้คือ Imposing Slap นะครับผมก็คือเป็นธาตุดินทำให้ศัตรูติด stun นั่นเองที่จะใช้บางที Illusionary Shell ก็คือเป็นพลังป้องกันคล้ายๆกับโล่ Perfect Restoration ของธาตุไม้นะครับผมนะแล้วก็มี Fiend Vanquisher ก็คือการพุ่งชนแต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นี้ผมจะปรับใช้ในส่วนของธาตุธาตุทองด้วยก็คือทำให้ศัตรูนั้นติดพิษนะครับ Toxin Weapon Life Wither ทำให้ศัตรูติดความสถานะผิดปกติ แล้วเราจะโจมตีรุนแรงขึ้นชั่วขณะ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะมีในส่วนของ Venom Snare ทำให้ศัตรูติดธาตุพิษเพิ่มสำหรับศัตรูที่แพ้ธาตุทองนั่นเองนะครับ พวกศัตรูที่เป็นธาตุสายฟ้าต่างๆ อ้าว แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไร ผู้ชมลองเดาสิอ่าคุณผู้ชมครับ ที่เราพูดกันมาเมื่อกี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมกำลังจะให้คุณผู้ชมไปพบกับบอสทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวที่ผมจะมาเรียงให้ตั้งแต่ basic ยันโคตรยากแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลยครับผม มาครับ ตัวแรกก็คือซูหยันนั่นเองนะครับผม ซึ่งซูหยันเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วนะครับตอนแรกๆเนาะ ก็ดูนะครับ พอผมก็จะรอให้มันตีเข้ามาก่อนเนาะ อ่า ก็มันก็แทบจะตายในแทบแป๊บเดียวเลยนะครับ อ่า ดูนะ อ่า ที่ทำให้มันติดไอ้ส่วนของ นี่นี่นี่ท่าของกวนอูนะจำไม่ได้ไหมครับ อ่า แล้วก็ซัดเลยทำ Fatal Strike เสร็จใช่ไหมครับ เอาแล้วครับ เริ่มเลย ไปครับ Engulfing Inferno ป้าป้าป้าเข้าให้ Ominous Shield Ominous Shield จบแล้วเป็นไงครับ เร็วไหมฮะ <laughs> ยังไงครับ โคตรโหด อ่า เช็คของหน่อยเช็คของหน่อย ต่อไปครับตัวที่สองเฟงซีนะฮะเจ้าหมูป่าของเราเอง ก็แต่เฟงซีมันจะมีช่วงที่มันโจมตีเราไม่ได้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมโดนโจมตีแต่ว่าพลังชีวิตผมไม่ลด เพราะผมใช้ Engulfing Inferno แล้วก็เวลานะครับศัตรูติดธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้พลังชีวิตมาด้วยบางส่วนนะครับผม อ่า ตอนนี้เองเฟงซีมันติดธาตุไฟอยู่เห็นไหมครับ อ่า อ่า อันนี้กอไปก่อนนะครับ ผมจะขออนุญาตกอนิดนึงนะฮะ มาครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพอมันใช้ท่าไม้ตายเมื่อไหร่ ใช้ออร่าแดงเมื่อไหร่นะครับ ดูนะครับ ได้เวลาตายของเฟงซีแล้วครับผม ปาบเข้าให้ ทำท่ากวนอู ปาบ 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 ปาบเข้าให้ เป็นไงเราโหดไหมเล่า คว้างเลย Fire Blast แล้วก็ Fatal Strike ไป เรียบร้อย Ominous Shield Fire Blast สลับกันปับปับปับ พอเวลามันใช้เนี่ยนะครับ โอ Fire Blast เนี่ยมันช้า มันก็เลยทำให้แบบโดนคิดไปในส่วนของค่าสปิริตไวหน่อย แต่ว่ามันก็จะสามารถใช้ได้หลายรอบนั่นเองนะครับผม มาครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ ตัวที่สามเลยครับผม เล่าปี่ร่างคน อ้าว แสดงว่ามันต้องมีร่างอีกร่างหนึ่งใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวผมเอาอีกร่างหนึ่งมาให้ดูด้วยนะฮะ เอาละครับ ร่างนี้นะครับ ผมใช้เป็น หอกของจูล่งกันบ้างนะฮะ Unparalleled Spear นี่พุ่งมากเลย ก็ชุดนี้นะครับเอาละครับ เราจะไม่เน้น โอ พี เหมือนช่องอื่นนะครับผม เพราะว่าช่องอื่นเนี่ยเขาใช้ในส่วนของพวก เอ่อ Dodge Demon Blade นะครับ หรือไม่ก็ ในส่วนของ Cooling Blade ของซุนเกียนนะครับผม กับดาบของงานเหลียง อ่า ดูนะครับ เมื่อกี้ผมใช้ Fire Blast เห็นไหมครับ ดูเล่าปี่พลังชีวิตลดสิครับ ฟาดไปอีก อืม แทงแม่งเลย เอาแล้ว แทง เอาแล้วครับ จบแล้วครับคุณผู้ชม ตายซะ เผาแม่งเลย นี่ย่างสดเลย ไปไง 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 จบ เรียบร้อยครับผม ง่ายไหม นี่ครับคือความพิเศษของชุดนี้ เราไปดูร่างมังกรของเล่าปี่กันบ้างครับ มา มาดูครับ ร่างมังกรเล่าปี่ คือเล่าปี่นะครับ จะแพ้ธาตุไฟกับธาตุน้ำเยอะมากครับคุณผู้ชม อ่า อืม กันให้ดี แล้วก็เนี่ยครับ มันจะแพ้ธาตุน้ำพอสมควร อันนี้ก็กันไปก่อน ค่อยๆหาจังหวะจะใช้เพลินนะจ๊ะ อ่า เอาละครับ พอมันติดปุ๊บก็ใจเย็นๆ อืม แล้วก็เล่าปี่เนี่ยจะแพ้ในส่วนของ Martial Art ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า เสร็จแล้วครับ ก็แต่เล่าปี่เนี่ยมันจะไม่อยู่ที่พื้นไง มันจะใช้ได้แต่ธาตุน้ำไง อ่ะ นี่นะครับ นี่แน่ ถ้าสมมติเล่าปี่อยู่บนบนบนฟ้านะครับ แล้วถ้าติดธาตุน้ำแข็งเนี่ย มันก็จะไหลลงมาอย่างเงี้ย มันจะไม่เอาสายฟ้าลงมาตีเรานะครับผม อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวเล่าปี่แพ้ธาตุไฟไหม เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ดีเฟกไปธาตุไฟตี ตี อืม เรียบร้อยล้มแล้ว เอา Fatal Strike ไป ไปทาง Fatal Strike แล้วถ้า Ominous Shield ด้วยนะครับ อ่า Ominous Shield ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้ง ได้ประมาณสี่ครั้ง ล่วงอีกแล้วเห็นไหมครับ Deflect ไป เท่ากับว่านะครับ ถ้าสมมติเล่าปี่โดนในส่วนของ Ominous Shield เข้าไปเนี่ย จะทำให้ ไม่สามารถปล่อยสายฟ้าที่พื้นได้ คุณผู้ชมจะโจมตีง่ายๆขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่า เอาละครับ ใกล้แล้วครับผม กันให้ได้นะ กันยากนิดนึง ถ้ากันไม่ได้ก็หลบนะครับผม ติดธาตุไฟไปซะ ติดธาตุไฟ ติดธาตุน้ำแข็ง เอาละครับ ใกล้จบแล้ว ไล่เวทไป Ominous Shield จบแล้วครับผม ปาบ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 จบแล้วครับ เป็นไงครับ ง่ายไหม อ่า ได้โชคดีได้ชุดเล่าปี่มาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหมคุณผู้ชมทำ Fatal Strike ให้ได้ แล้วก็ จัดการได้เลย เวทแบบเดียวตาย มาเจอกับ อาร์ โอ เย อาร์ โอ หยิน เล่นแล้วแต่จะเรียกเลยมันมีสองชื่อ อ่า หรือบางคนเรียกไอ้บัว นะฮะ บัวยักษ์ อืม มันแพ้ธาตุดินนะ ตัวนี้นะ กับธาตุไฟ อืมกันไปก่อน แล้วก็ไล่ใส่แม่งเลย มันแพ้ใช่ไหมอ้าวถึงเชอเต็มพอดีดูนะครับเห็นไหมครับพอถึงเชอโจมตีศัตรูนะครับ debuff คุณผู้ชมเห็นไหมครับด้านบนจะเยอะมากนะครับอ่างี้แล้วก็ใช้ง้าวกวนอูฟาดเข้าไปอีกนะครับผม ฟาดเลยอืมแทงเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังนะครับจะอยู่ข้างหน้าเพราะมันจะชอบคำรามแล้วก็ปล่อยเป็นน้ำออกมาอ่าเอาละครับเรียบร้อยไป ผมไม่ค่อยชอบมันผมเกลียดมัน <laughs> เรียบร้อยไปนะฮะอ่าอีกสักรอบนึง ดูนะครับตีตี อืมสปิริตเต็มก่อนแต่ว่ามันติดธาตุไฟอยู่ เรียบร้อยไปหงจริงมันใช้ธาตุสายฟ้าด้วยนะครับเอาละครับจบแล้วแล้วก็ Engulfing Inferno ป๊าบป๊าบป๊าบ Imposing Slap อืมสลับกันไปตายไหม อืมตายไอหยินไอหยินเรียบร้อยไปนะฮะ นี่นะครับความโหดของส่วนสีเออ เป็นไงฮะโหดไหม ใช้ได้ไหมอันนี้ สายเวทเลยบางคนอาจจะชอบชุดนี้ก็ได้นะ อ่าต่อไปเปลี่ยนแนวกันบ้างเรามาพบกับงันเหลียงกับบุญทิวกันบ้างลูกน้องของอ้วนเซียวเออ โอ้โหหลบไม่ทันโดนเข้าไปดี อ่าไอ้เจ้าสองตัวนี้คือบางทีมันจะตัวหนึ่งถ้าตัวหนึ่งตายมันจะไปเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวหนึ่งเนาะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม แม่งตีแรงซะด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ฟาร์มในส่วนของค้อนนะครับแล้วก็ดาบจอร์ดดิมอนเบดนั่นเองนะครับผม เอาละ นี่ครับพลังชีวิตกลับมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่าประมาณนั้นแหละครับผมแล้วก็เจ้าบุญทิวเนี่ยนะครับจะแพ้ในส่วนของธาตุธาตุไฟหนักมากนะครับเดี๋ยวดูนะครับคุณผู้ชม ปาบปาบเขาให้อ่าทำไฟเข้าใส่ไปแล้วดูนะครับพอผมทำธาตุไฟใส่ใช่ไหม ธาตุน้ำมันจะไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่เนาะอ่า ดูปาบเข้าให้โอ้โหเป็นไงสี่ห้าร้อยเลยนะดอกเดียว กันให้ได้กันไม่ได้ก็โดนไปดิแต่ว่าจะโจมตีไม่แรงเพราะว่าค่า Mortal Rank มันต่ำกว่าเราค่อนข้างเยอะครับผมเนี่ยเพราะลงแล้ว ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะไม่แพ้ธาตุอื่นเลยนะครับผมอ่ะยังไม่จบนะเพราะว่างันเหลียงมันไปช่วยนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูงันเหลียงไปช่วยนะ เนี่ยมันก็เอาไปไปปักให้กับในส่วนของ บุญทิวให้ตื่นใหม่นะครับผม อ่า ก็เวลาฆ่าก็คือ ฆ่าให้มันฆ่าแล้วอย่าให้มันกระโดดไปไหนได้นะครับผม อืมกันก่อนอ่านั่นแหละ เพราะว่าบุญทิวมันจะ เนี่ยมันติดแล้วเราก็รีบ Fatal Strike ไปก่อนนะครับผม อ่าเสร็จแล้วก็ใช้ธาตุไฟจัดการมาเลยทีเดียวรู้เรื่องปั้มปั้มปั้ม อืมอืมแล้วมันก็จะติดธาตุไฟอยู่แล้วดูนะครับธาตุไฟมันลดครั้งละเก้าสิบเก้า ร้อยยี่สิบแปดอย่างนี้ มันก็จะทำให้บุญทิวนั้นไม่ต้องสนใจแล้วครับไปสนใจงานเหลียงดีกว่า เพราะตอนนี้กวนอูร่วงไปแล้วนะฮะอืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตามนิยายเนี่ยสองคนนี้โดนกวนอูฆ่านะครับผมอ่าเป็นลูกน้องของอ้วนเซี่ยว แล้วก็โดนกวนอูจัดการไปกวนอูนี่โหดมากฆ่าได้ทั้งงานเหลียงทั้งบุญทิวแล้วก็หัวหยงอ่าเรียบร้อยไปครับผม สองคู่หูอ้วนผอมนะฮะ มาต่อไปนะครับ มาดูซุนเกียนร่างไปหูกันบ้างนะฮะ ก็ร่างนี้ก็เป็นร่างที่โดนอีเกียรจัดการเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวในส่วนของซุนเกียนเนี่ยแพ้ในส่วนของธาตุไฟหนักมากนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นเถิงเชอนะ อันนี้รีบไปหน่อย มึนๆเมื่อคืน อันนี้อันนี้ใช้ยิ่งหลงเนาะสารตำนานนะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบนึงแทน แต่ไม่เป็นไรครับ damage แรงเหมือนกัน ดูนะครับ ก็ตอนนี้ยังปรับจับทางไม่ได้ตอนแรกใช่ไหม พอจับทางได้ก็ กันไป แล้วก็ดูซุนเกียนนะครับ ซุนเกียนจะจะมีท่าประจำแต่แต่ว่ามันโจมตีแรงมากนะครับ ร่างไปหูเนี่ยนะครับผม อืม ไงนะโดนไปอีกแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ ซุนเกียนแพ้ธาตุไฟหนักมาก นี่ลูกๆก็กำลังโดนพ่อกระทืบอยู่นะฮะ ทั้งซุนกวนแล้วก็ซุนเซ็ก <laughs> เอาละครับ นะครับคืนมาชีวิตมันนิดๆหน่อยๆเอาละครับ กันฟาดเลย อืมฟาดเสร็จแล้วปุ๊บก็ ไล่เวทได้ไหมอ่า เสร็จแล้วก็ธาตุไฟดูนะครับปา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 บผสมกับ Engulfing Inferno กับ Ominous Shield ปาบปาบปาบ ทีเดียวลดประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เว้นระยะห่างหน่อยก็ดีนะครับผม อ่า ไอ้เจ้านี่มันเป็นธาตุธาตุทองเนอะ อ่า อืมอืมมันก็จะแพ้ธาตุไฟค่อนข้างหนักหน่อย ไม่น่าเลย ใช้ผิดท่า ใช้ผิดจังหวะไปหน่อย แต่ว่าได้อยู่ปาบปาบเข้าให้ Overpower Burst ตี Engulfing Inferno เรียกไฟขึ้นมาปาบปาบปาบบุ้มบุ้มจบแล้ว แรงไหมครับ อ่า อย่าลืมนะ Embedment ค่าธาตุไฟกับค่าธาตุน้ำไปด้วยนะครับผม อ่า ต่อไปมาดูหมูยักษ์นะฮะเหลยฉีเหลยฉีนี่ก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ เดี๋ยวคอยดูนะครับ อันนี้ใช้หอกจูล่งกันบ้างนะครับ อืม อืม เหลยฉีนี่คือโดน Ominous Shield หนักมากนะฮะ แรงมากๆเลยแหละ เอาแล้วตีแล้ว สะท้อนกลับ อืม เรียก Ominous Shield มา สายฟ้า ถ้าไม่ใช่สายฟ้าเดี๋ยวน้ำแข็ง เอาแข็ง แข็งเสร็จเอาเลย เรียกไฟสองสองสาม สี่ ตาย แรงไหมล่ะ อืม สายธาตุน้ำอย่าลืมนะครับผม ไปอัพให้แรงๆนะ แล้วก็อัพน้ำบางคนจะแบ่งน้ำแบ่งไฟก็ได้นะครับหรือคนจะแบ่งน้ำแบ่งดินก็ได้ มา มาดูอ้วนเซี่ยว อ้วนเซี่ยวมันไม่แพ้น้ำใช่ไหม เราก็เลยเปลี่ยนเป็นดินกับไฟ อ่า ดูนะครับ ดูนะครับ มาดู กัมเบล่านะครับ ผสมกับคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะแสดงให้ดูด้วยนะครับ ว่าวิธีการหักล้างมันเป็นยังไงนะครับ ของของสำหรับธาตุนะครับ กันไป อีเฟกไป พุ่งเข้าไป Unparalleled Spear จูร่ง อ่า Over Power Burst ไม่ใช่สิ Amplify Damage เฮ้เรียกผิด ควางแม่ง ควาง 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 ลดน้อยหน่อย อันนี้เป็นคนละอันกันนะ อืม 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 กันไปดิ กันดีเฟกไปดิ เอาดิ แล้วก็ อืมสะท้อนกลับไป แข็งมากเลย ระวังให้ดี กันให้ดี อืม อ่าคิดเหรอคิดเหรอว่าจะทำพื้นที่ตรงนี้ได้ เอาสิ คำราม จบหมดเห็นไหมคำรามก็จะหักล้างไปนะครับ พื้นที่ตรงนั้นก็จะไม่เป็นน้ำแข็งอีกต่อไป เลถึงเชอออกมา เห็นไหมครับ debuff เพิ่มเลย โดนเข้าไปโดนทั้งพิษ โดนทั้งไฟ โดนทั้ง เอ่อโดนทั้งดินนะฮะ นะครับพวนเซี่ยวกูล่างเสวียนอู่จะไปแล้วนะฮะ ก็ชุดนี้มันค่อนข้างโหดนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งเรียกเถิงเชอเข้ามาด้วยทำให้ damage รุนแรงขึ้นทำให้ศัตรูติดธาตุพิษอีกนะครับผม อ่า เรียบร้อยไปไหม อ่า ก็รอแป๊บนึงนะครับ รอให้สปิริตลดลงมาหน่อย แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม อ่า ถ้าเป็นไม่ได้ก็ deflect มันนะเนาะมันก็ทำให้เราสามารถทำได้ต่อ ตายแล้วครับผม มันติดธาตุไฟกับธาตุพิษ มันก็เลยไม่ต้องให้เราตีก็ได้ จบไปครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหม มา สุดท้ายเนี่ย challenge กันหน่อยนะครับ เตียวเลี้ยว อ่า เตียวเลี้ยวเป็นธาตุธาตุทองใช่ไหม ผมก็ เอ้ย เป็นธาตุสายฟ้าสิเลยต้องเอาธาตุทองไปสู้นะครับ เป็น wood กับ metal เนาะ อ่า ให้ศัตรู ให้ศัตรูติดพิษไปก่อนนะครับผม อืม อืม เป็น toxin weapon นะ อันนี้นะ กับ เอ่อ Life Wither นะครับผม จริงๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ผมก็เลยไม่ได้ใส่ในส่วนของ เอ่อ Venom Snare มาให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ Frost Lance นะครับ ในการตีครับแบบปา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  เห็นไหมครับ มันใช้ฟรีได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตีประมาณ สิบ ครั้งนี่ก็พลังชีวิตลด ห้าร้อย แล้วนะ นึกออกไหมมันอาจจะดูไม่ค่อยแรงนะ ห้าสิบสี่ อะไรเงี้ย แต่ถ้าปาไป ห้าหก ครั้ง สิบ ครั้งอะไรพวกเนี้ย มันก็ทำให้พลังลดพลังชีวิตได้เหมือนกันนะ อ่า เพราะว่าเตียวเดียวเนี่ยแพ้ แพ้น้ำนิดหน่อย แต่แพ้ แพ้ในธาตุพิษเนี่ย หรือว่าธาตุทองเนี่ยหนักมากนะครับผม ถึงเชอมาแล้ว นี่ถึงเชอกันออร่าแดงด้วยแป๊บหนึ่งด้วยนะฮะ นี่ฟาดแม่งเลย เรียกปีเซียออกมาแล้ว อืม เอาละครับ พอมันเป็น Living Weapon ก็ใจเย็นๆนะ อืม ละละ ประมาณนั้น กันก่อน อืม กันก่อน อืม deflect ไป ตีสามเหลี่ยม ฟาดเขาให้ อันนี้เป็นหอกจูโล่งนะครับ หอกเนี่ย แต่ว่าผมไปเปลี่ยนมาเป็น เป็นหอกงูแทน มันสวยกว่า นี่ขว้าง ขว้าง ดูนะครับ พอมันติดธาตุ ธาตุน้ำนะครับ พอมันจะเรียกปีเสียมา มันเรียกออกมาไม่ได้ครับคุณผู้ชม อ่า พอมันติดธาตุน้ำก่อนเห็นไหมครับ อ่า แค่นั้นแหละ มันเลยใช้ Living Weapon ไม่ได้นั่นเองครับ เราก็เลยสามารถโจมตี ท่าของจูโล่งได้ในร่างนี้ ถ้าเป็นร่างคนปกติใช่ไหมครับ อืม นั่นแหละ ใกล้จะตายแล้วเตียวเลี้ยว มันก็เห็นไหมครับคุณผู้ชม มันก็เลยจะดูไม่ค่อยยากเลย เพราะว่าโซนซีนั้นบัฟมันเยอะ แล้วก็มีตัวช่วยค่อนข้างเยอะ เห็นไหมครับ เอาละครับนี่ก็คือเป็นไกด์ประจำวันนี้นะครับสำหรับบอสทั้ง สิบเอ็ด ตัวที่ผมนำมาฝากกันนะครับผมถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็พิมพ์บอกกันได้นะครับหรือมีอะไรจะแนะนำนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันขว้างจนตายไปนะฮะ กันไว้ก่อนอืมติดทั้งน้ำติดทั้ง พิษโดนไปสิพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ Bazzy channel ลาแล้วครับผมพบกันใหม่ในบิวหน้านะครับว่าจะเป็นบิวสายอะไรดีอ่าเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไปบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย